ความอลวนจากการควบคุมตัวเสี่ยแป้งนาโหนดจากอินโดนีเซียมาไทยอยู่ในไทยแล้วเอาไปนครศรีธรรมราชเอาไปนครศรีธรรมราชไปแจ้งข้อหาเสร็จปุ๊บเอากลับมาเอามาขังต่อที่เรือนจำพิเศษบางขวางคนถามเยอะส่งไปวันเดียวแล้วส่งกลับมาทำไมไม่เอาเจ้าหน้าที่มาแจ้งข้อหาที่นี่เลยแล้วแถมในการขนส่งไปภาคใต้แล้วกลับมาเนี่ยต้องใช้คอมมานโดเป็นกองร้อยอะไร มันจะน่ากลัวขนาดนั้นหลังจากที่ มีการรับตัวกลับมาจากที่ประเทศอินโดนีเซียรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับก็เดินทางไปรับตัวกลับมาแล้วก็ให้ความสำคัญดูแลโดยเฉพาะมีการขยายผลในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการค้าสารเสพติดข้ามชาติมีการประสานข้อมูลของปปส.อินโดนีเซียกับปปส.ไทยถึงข้อมูลของแป้งว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโดยเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับกองปราบเนี่ยนะครับโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับได้สั่งให้มีการนำคอมมานโดหนุมานกองปราบประกบตัวเสี่ยแป้งทั้งหัวขบวนท้ายขบวนเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยที่อาจเกิดขึ้นระหว่างคุมตัวไปยังเรือนจำบางขวางสำหรับชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานนั้นกองปราบปรามชุดนี้ไปรอรับที่สนามบินดอนเมืองโดยเป็นการสนับสนุนเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ในเรื่องการควบคุมตัวเสี่ยแป้งคืออย่างนี้ บางคนอาจจะมองว่าอันนี้อภิสิทธิ์เปล่าผมทำคดีมาเยอะเวลาผมไปทำคดีอุกฉกรรจ์ที่เกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลข้ามประเทศแบบนี้เนี่ยนะครับราชทัณฑ์เขาก็จะมีหน่วยของเขาอยู่แต่ราชทัณฑ์จะต้องประสานขอตำรวจในพื้นที่เพื่อขอคอมมานโดมาสนับสนุนการส่งตัวจำเลยไปสู้คดีในศาลทุกครั้ง นี่ นี่นี่ไม่ใช่หนังจีนนะนี่ คือเวลาไปจากเรือนจำปุ๊บคอมมานโดมาช่วยสนับสนุนเสร็จจากศาล เอากลับมาส่งเรือนจำ คือเขากลัวว่าถ้ามีแค่เจ้าที่ราชทัณฑ์เดี๋ยวเกิดมีการชิงตัวนักโทษราชทัณฑ์ไม่ใช่คอมมานโดสู้ไม่ไหวเขาเลยต้องเอาคอมมานโดมาช่วยเหตุผลมีแค่นี้เองโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเสี่ยแป้งมาถึงดอนเมืองแล้วแล้วก็จะมีการจัดขบวนโดยให้รถสายตรวจกองปราบเป็นรถนำขบวนเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ซึ่งมีชุดหนุมานอีกชุดหนึ่งเดินทางล่วงหน้าไปรับตัวจากนครศรีธรรมราชกลับมา คือลงจากมาจากอินโดนีเซียมาลงเมืองไทยเอาไปแจ้งข้อหาที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เอากลับมาเรือนจำบางขวางกรุงเทพเออ เออ บางทีกูก็สงสัย ทำไมต้องส่งไป แล้วไปวันเดียวด้วยนะไป ไปเหมือนกับเป็นทัวร์เป็นทัวร์ศูนย์เหรียญน่ะไปปุ๊บอีกวันกลับปั๊บ แต่นั่งเครื่องนะ ไม่ทำไมไม่เอาเจ้าหน้าที่มาแจ้งข้อหาที่นี่วะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ เพราะว่าตรงนี้ก็สามารถทำได้ไม่ใช่เหรอมันเป็นส่วนราชการเหมือนกันทำไมต้องส่งไปตรงนู้นแล้วส่งกลับมา หรือว่าตอนส่งไอ้เสี่ยแป้งไปนครศรีธรรมราชอ่ะพอส่งไปถึงคิดขึ้นมาได้เฮ้ยเฮ้ย มันเคยแหกคุกที่นู่นนี่หว่าเดี๋ยวมันจะแหกอีกรอบเอามันกลับมาเรือนจำบางขวางแล้วกัน แม่ อันนี้คิดอยู่คนเดียวนะไม่รู้ว่าไปตรงใจใครหลายคนหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อว่าส่วยที่เสี่ยแป้งอ่ะเคยพูดถึงมาตลอดตอนสมัยอยู่อินโดนีเซียพร้อมยังผมอ่ะพร้อมจะฟังแล้วแต่เสี่ยแป้งอ่ะพร้อมจะพูดหรือยังน่าสนใจคนถามเยอะแป้งมันมาเนี่ยมันติดคุกอยู่แล้วถูกมันติดนะมันติดอยู่แล้วแล้วข้อหามันเนี่ยคือตลอดชีวิต ยังไงก็ไม่ได้ออก พูดไม่พูดค่าเท่ากัน ถ้าพูด มันก็ต้องขัดแย้งกับธุรกิจใต้ดิน ถ้าไม่พูด ไอ้ธุรกิจใต้ดินก็ไม่ไว้ใจว่ามันจะแฉไหมก็อาจจะมาสั่งเก็บมันได้ตอนนี้แป้งเนี่ยชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายมากๆเขาถึงต้องคุมเข้มในเรือนจำบางขวางไม่ให้ใครคิดไม่ดีกับเขานี่คือมาตรการที่รัฐบาลมอบให้กับเสี่ยแป้งในเมื่อพี่เป็นนักโทษ วี ไอ พี นะผมก็จัดเรือนจำ วี ไอ พี ไว้ให้พี่จะได้ปลอดภัย รับรองอยู่ได้ยาวๆอยู่ได้ไม่ต้องไปหาหมอฟงหมอฟันไม่ต้องออกนอกเรือนจำรอบนี้อยู่ยาวๆแต่ถ้าอยากให้เสี่ยพูด มันก็ต้องมีข้อต่อรองกันหน่อยแต่เพียงแต่ว่าข้อต่อรองเนี่ยไม่สามารถลดโทษไม่สามารถผ่อนโทษให้ แล้วใครมันจะพูด